จุดหมายของเรามันอยู่ที่เราจะไขว่คว้า
True Move H สี่ จี แอล ที อี และ สาม จี นิสสัน นาวาร่า ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี Dutch Mill Selected
안녕하십니까. 참가자들 모두 열심히 하셨습니다. 이제 여러분은 마지막 관문을 거쳐야 합니다. 무술은 주먹과 발, 그리고 정신력이 필요로 합니다. 모든 참가자들은 여기 리조트에 놀러 온 걸로 알겠지만 두 팀은 테스트를 통해 이번 관문을 통과해야 합니다.
พี่ทะเลอ่ะพี่บอล
Welcome to ทะเล
นี่ทุกคนหนูจองห้องที่มองเห็นริมทะเลนะ ห้ามใครแย่งด้วย
แต่นะ
ไม่มีใครแย่งหนูหรอกเพราะทุกห้องมันติดริมทะเลหมดเลยเออนี่รู้เปล่าที่เนี่ยเป็นรีสอร์ทส่วนตัวของเพื่อนโค้ชเชเลยนะ เปิดให้เราพักกับ วี ไอ พี เลย
เฮ้ย พวกเรา นี่มัน วี ไอ พี จริงเหรอวะเนี่ย ดูสภาพดิ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย นี่เหรอคฤหาสน์ วี ไอ พี
Something's not right. This place seems more like a haunted house than a resort.
Yes, yes, I know. Wait a second, wait a second. จุน
สตีเวนพูดว่า
สตีเว่นอ่ะเขาบอกว่าเนี่ยเป็นรีสอร์ทหรือว่าบ้านผีสิงต่างหากล่ะ
อ๋อ
ฮะบ้านผีสูง บ้านผีสิง ถูกแล้ว มันคิดเยอะนะโห
พูดถึงบ้านพี่จำได้ละผ่านมาเนี่ยโค้ชฝากจดหมายมาฉบับนึงอะบอกว่าห้ามเปิดอ่านเด็ดขาดจนกว่าจะถึงที่นี่อะ
อ้าว ไม่บอกเลย ไม่บอกเลย
เปิดเลย เปิดเลยพี่วัน
โอ้อะไรพี่
สายตาไม่ดีอะ
นี่คือบททดสอบสุดท้ายที่จะพิสูจน์ว่าพวกเธอทุกคน คือนักสู้ที่สามารถใช้ฝีมือเอาตัวรอดจากค่ายกลแปดทิศแห่งนี้ได้หรือไม่ ขอให้ทุกคนโชคดี
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
พี่ว่าแล้วไง โค้ชเชไม่เคยมีอะไรง่ายๆอ่ะ พี่ว่าพวกเราโดนโค้ชเชหลอกเขาแล้วอ่ะ
หนูว่าเรารีบช่วยกันหาทางออกจากที่นี่กันเถอะ
งั้นทุกคนรีบช่วยกันหาทางออก แล้วกลับมาเจอกันที่ห้องนี้นะ
รีบไปเถอะ
ไปรีบ
รีบไปเลยรีบไปเลย
Wait, guys,
เฮ้ยพี่แม่พี่แม่เขาพี่พี่เขาพี่พี่ เฮ้ยเอาพี่แม่
Put it on.
พี่แม่หยุดมัน พี่แม่พี่จอยไปไหนกันอะ
ตัวไปไหนอะ
ไม่รู้อะพี่ทำไงดีอะ
ระวังนะ
매우 기쁩니다. 파이선, 챔, 스티븐, 완완, 준 이번 관문을 모두 통과했습니다. 축하드립니다.
Very enjoyable. It's nice to see you all actually kicking each other and having contact with the stunt team. I think everybody did very well. Faisal, I thought you were going to be doing lots of b-boy, but you put and mixed in some taekwondo very well. So a nice balance. Good work, everyone.
ดูเก่งขึ้นทุกคนนะไฟซอนคล่องมาก เรื่องคิวบูเรื่องอะไร วันวานก็เก่งเรื่องคิวบูแต่ของจูนยังดู ยังไม่ค่อยแข็งแรงออกเสียงได้ดีอยู่แต่ท่ายังไม่ค่อยคล่องคือผู้ชายเก่งทุกคนคล่องทุกคนยอมรับว่า สุดยอดครับผม
ไฟซอลคนอื่นชมแต่ผมไม่ชม เพราะว่า ผมมีความรู้สึกว่าคุณยังยึดติดอยู่ในเรื่องของ b-boy ของเขาโค้ชเชมาถึงขนาดนี้มันต้องเตะมันต้องวาด วาดให้ชัดคือเขาเป็นคนคล่องไงเขาได้เปรียบคนอื่นแต่บางอย่างที่คุณต้องเอามาใส่ในชีวิตคุณคุณต้องมากกว่านี้คุณต้องมีอะไรมากกว่านี้สตีเว่นคุณอาจจะเงอะงะเงอะงะนิดหน่อย ผมขอเตือนอีกเรื่องนึงเหมือนกันเวลาเราไม่มี dialogue แล้วเพื่อนกำลังพูด มีวันวานที่ผมเห็นเล่นเป็น react คุณเล่นใช่ไหมเฮ้ยโค้ชเชส่งมาคุณกลับไปเล่นกับเพื่อนคุณแต่สองคนผมไม่เห็นเพราะไอ้หนังสือเนี่ยมันอยู่ที่ไฟซอนอยู่ไอ้จดหมาย react อ่ะเฮ้ยโค้ชเชเฮ้ยอะไรวะเนี่ยบอกจะให้มาเที่ยวไม่ใช่เหรอใช่ไหมเขาให้เรามาเที่ยวอยู่ดีๆบอกให้มาทำอย่างนี้ผมเห็นคนเดียวคือวันวานที่เล่นแล้วกลับไปเล่นกับจูนเฮ้ยโค้ชเชส่งอะไรมา เนี่ยนี่มันคือการแสดง อันนี้เก็บไว้ไปเป็นเผื่ออนาคตข้างหน้าในรอบลึกๆ
เอาละครับคุณผู้ชมครับคราวนี้มาพบกับผู้ชิงฝันกลุ่มที่สองกันเลยครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ สดใสจังเลยเสื้อผ้าสวยหล่อทั้งนั้นเลย อาทิตย์นี้ใครบาดเจ็บมั่ง อ้าว หมดเลยทำไมคะเป็นไรบ้างยาว
ก็มีระบมระบมกล้ามเนื้อครับแต่ผมผมจะเป็นเคล็ดๆหน่อยตรงข้อเท้าครับ
ของฟ้าก็จะมีเจ็บตรงหน้าขาตรงนี้ค่ะแล้วก็ข้อเท้าซ้ายค่ะ
จากการเตะอีก
ใช่เพราะว่าตอนซ้อมคือมันต้องกระโดดเยอะหมุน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 เยอะก็เลยแบบเริ่มจะเจ็บนิดนึงค่ะ
ค่ะของหนูก็เสียวตรงข้อเท้าเหมือนกันค่ะเพราะว่าเวลาเตะกระโดดเตะอย่างนี้แล้วหนูขามันพลิกไปแต่ว่ามันไม่เคล็ดเลยแต่มันสะสมไว้อะค่ะก็เสียวๆนิดๆค่ะ
ผมต้นขาด้านซ้ายครับ แต่ว่าใกล้หายแล้วครับ
มันเป็นอะไรเกี่ยวกับกล้ามเนื้อใช่ไหม
ครับกล้ามเนื้อก
ล้ามเนื้อ
จากการเตะเหมือนกัน
ครับ
โอเคสู้ๆครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือ live show ของผู้ชิงฝันกลุ่มที่สองเชิญครับ
เลแสงงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ
เฮ้ยแม่
เดี๋ยว
อะไรพี่ฟ้า
เข้าไปกันเถอะ
หน้าซิดอ่ะ
เสียเซลล์หมด อ่างซากุชิ
กากุชชี่อ่ะ
เอาเหรอ พี่ฟ้าหนูอะอยากเห็นห้องแล้วพี่ฟ้าไปหาพาหนูไปดูห้องหน่อยดิหนูจะเอาห้องที่มองเห็นริมทะเลนะรู้ว่าหนูจะเอาหนูจะเอาอ่ะ
โอ้ย โอ้ยทุกห้องเนี่ยมันก็ติดทะเลกันทั้งนั้นแหละเมย์ไม่ต้องเลือกขนาดนั้นก็ได้
อยากเห็น
แล้วอย่างนะที่นี่นะเป็นรีสอร์ทของมหาเศรษฐี
โอ้มหาเศรษฐีเลยเหรอ
เพื่อนของโค้ชเขาแหละแล้วอย่างนะเปิดให้เราพักแบบ วี ไอ
วี ไอ พี
พี่ฟ้า
แม่
ดูดิเอาอีกแล้ว
สมน้ำหน้าชอบแย่งหนูกินขนมใช่
ตลอดเลยไปที่ไหนก็เป็นแบบนี้ตลอดจริงๆ
ไม่รู้เรื่องเลยมีจะอ่างชากุชชี่ไหม อ่างชา
แล้ว
จากุชชี่ อะไรเหรอ
มัน วี ไอ พี นี่พี่พูดจริงๆเหรอ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหดูห้องน้ำที่ขี้ฝุ่นเยอะขนาดเนี้ยแล้วไหนอยากได้อีก ไหนเป็นอย่างเงี้ยพี่
บ้านหลังใหญ่
เออ
ใช่เหรอพี่วิน
เพิ่งสังเกตเหมือนกัน ที่เนี่ย สกปรกมากเลยเหมือนบ้านผีสิงเลย
หรือว่านี่จะเป็นบ้านผีสิง
บ้านผีสิง
ลงมาลงมาลงมา โอ้ย กลัวอะไรไม่มีอะไรหรอกกลัวอะไรไม่มีไม่มีที่นี่
โค้ชเชฝากจดหมายมาฉบับหนึ่งบอกว่าห้ามแกะอ่านเด็ดขาดก่อนถึงที่นี่
เฮ้ยนี่ก็ถึงที่แล้วออกมาเลยออกมาเลย
พี่เปิดเลยเปิดเลย
เร็วเร็วเร็ว
อ่านไม่ออก
โอ้ยช้าจังเลยพี่ นี่คือบททดสอบสุดท้าย ที่จะพิสูจน์ว่าพวกเธอทุกคนคือนักสู้ที่สามารถใช้ฝีมือเอาตัวรอดจากค่ายคนแปดทิศแห่งนี้ได้หรือไม่ ขอให้ทุกคนโชคดี
เซ็ง ว่าแล้วต้องโดนโค้ชเชเล่น
อ่างชาคุชี่ โอ้ย
เอาไงกันดีตอนนี้
ไปเถอะ หาทางออกอยู่ที่นี่เถอะกลับบ้าน
โอเค งั้นเราอะแยกย้ายกันหาทางออกนะแล้วกลับมาเจอกันที่นี่โอเคนะ
โอเคโอเคไป
ไปเซ็งอ่ะ
โอ้ โหยาวไปหาห้องน้ำไป เอาเลยเหรอ ไปก่อนแล้วกันนะ
พี่วินพี่วิน
พี่ฟ้า พี่ฟ้าอยู่ไหนอะพี่ฟ้า พี่วินเห็นพี่ฟ้าไหมอะเจ็บเฮ้ยมาแล้ว
อะไรสู้สู้
매우 기쁩니다. 윈, 야오, 파, 메이 모두 이번 관문을 통과해 축하드립니다.
คือมันต้องเปรียบเทียบกับกลุ่มแรก เพื่อนผมเห็นกลุ่มแรกก่อนแล้วมาเห็นกลุ่มคุณ ผมพูดตรงๆว่าคุณสู้กลุ่มแรกไม่ได้ ถ้าเอา action นำกลุ่มแรกดีกว่าเยอะ ผมรู้สึกเรื่องของ dialogue ช่วงแรกที่คุณเข้ามาในรีสอร์ท มากกว่ากลุ่มแรก แต่ผมดูกลุ่มแรกมันกว่ากลุ่มคุณ วินผมยังต้องย้ำคุณเป็นครั้งที่สามเหมือนเดิม คุณดีขึ้นจากจากที่ผมมาดูพวกคุณซ้อม แต่คุณยังได้อีกนะ คุณยังได้อีก
ใช่ในการที่เราจะมาเป็นนักแสดงเนี่ยเราจะต้องมีจินตนาการที่สูง สิ่งที่อยู่รอบข้างเรา จอจะสี่คนไฟกล้อง มันต้องไม่เห็นเลยอะเราต้องอยู่ตรงตรงเนี้ย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลอกแรกอุ๊ย กล้องอุ๊ยไฟอุ๊ยกรรมการจะว่ายังไงเอ้ยเราแสดงดีพอหรือเปล่าแต่มีความพยายามทุกคนจริงๆ
ตอนที่พวกน้องเล่นกันเนี่ย พี่ก็ยังไม่เชื่ออยู่ว่าจะเล่นยังดูเหมือนแบบ
ลอกแรก
เหมือนไอ้อาย
อืม
เหมือนแบบคิดว่าว่ามีพวกพี่นั่งกันอยู่ก็เลยทำให้เราเราอายอย่างกับเมย์เงี้ยยัง control เสียงยังไม่ได้ อย่างวินก็อย่างพวกพี่ดูพี่ก็ไม่เชื่อว่ายังเล่นไม่ ไม่ผ่านยังยังไม่ไม่เต็มร้อยมันเหมือนอาย แต่คิวบูของยาวเขาโอเคอยู่แล้วแหละหน้าตาด้วยอะไรด้วยคิวบูเขาได้ กับฟ้าก็ยังโอเคอยู่ โรเจอร์คุณว่ายังไง
ชอบชอบมากเลยครับชอบมากเลย
ชอบมากเลย
I think you great show. I, I enjoyed the show. On the performance side, you need to improve more. And in the action. I said many times before, do not hesitate. Hesitating can injure yourself and other team members, especially the stunt team. Improve more, keep effort and keep training.
เอาละครับนั่นก็คือคอมเมนต์จากคณะกรรมการนะครับงั้นตอนนี้ ขอเชิญผู้ชิงฝันกลุ่มที่หนึ่งกลับมาข้างหน้าเวทีเลยครับ น้องๆทั้งหมดก็ได้คำแนะนำจากคณะกรรมการไปแล้วด้วยความที่มันเป็น live show บางคนทำได้ดี บางคนก็ทำได้ไม่ดี ขอให้คุณทุกคนนั้นมีความภาคภูมิใจตัวเอง ว่าเราได้ทำดีที่สุดแล้วเราได้มอบความสุขให้กับคุณผู้ชมและสิ่งหนึ่งเราได้ไล่ตามความฝันของตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ขอให้พวกคุณภูมิใจตัวเองปรบมือให้ตัวเองเลยครับ เอาละครับ เพราะฉะนั้นต่อไปผมจะทำการประกาศผล และผู้ที่ ได้รับคะแนนสูงสุด ประจำสัปดาห์นี้ คือ คุณยาวครับเชิญครับ
เขาแสดงโอเคแสดงดีอยู่แล้วก็กล้าแสดงมุกตลกแล้วเล่นได้ได้แบบเต็มที่อยู่การแสดงเรื่องสตันท์ออกท่าทางแข็งแรง แล้วก็ท่าทางสวย ก็อยากให้อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ โอเคนะครับ
ครับขอบคุณครับ
งั้นก็แสดงว่าคุณยาวคุณได้ชิงฝันต่อครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ผมจะทำการประกาศผลผู้ที่ได้รับคะแนนน้อยที่สุด คนแรก คือคุณ สตีเฟนครับ คนที่สองคือคุณ วินครับ ปกติทุกสัปดาห์นี้ จะมีผู้ที่ อยู่ในจุดนี้สองคน แต่ในสัปดาห์นี้พิเศษครับ มีผู้ที่จะต้องถูกเลือกให้ออกมายืนอยู่ณตรงนี้ ถึงสามคนด้วยกัน เพราะฉะนั้นคนสุดท้ายคือคุณ ฟ้าครับ สำหรับนักชิงฝันที่ไม่ได้ถูกประกาศชื่อ ขอแสดงความยินดีด้วยครับคุณได้ไปชิงฝันต่อครับเชิญครับ
เออ ผมเบื่อ <coughs> ผมเบื่อที่ผม ผมเบื่อที่เห็นคะแนนคุณต่ำผมเบื่อที่เห็นคุณที่ผมต้องพูดกับคุณอีกแล้วอะทำไมผมต้องเจอคุณมายืนอยู่ตรงนี้อีกอะทำไมอะ
การพัฒนาพี่ว่ายังไม่ มากเท่าที่ควร การที่จะทำให้มันมากขึ้นได้ก็คือการศึกษา ต้องรีบหาข้อมูล ว่าตัวเองจะต้องแสดงเป็นบทบาทแบบไหนเพราะวันนี้พี่ยังดูแล้วพี่ยังไม่เชื่อ
ดาบจะมีอยู่เพียงหนึ่งเล่มเท่านั้นครับที่ปลายแหลมของดาบมีสีแดงติดอยู่ นั่นคือสัญลักษณ์ที่บอกว่าผู้ชิงฝันนั้นจะไม่ได้ไปชิงฝันต่อ
จุดหมายของเรามันอยู่ที่เราจะไขว่